สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel puky collection สำหรับวันนี้นะคะ ปุ๊กกี้ก็จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสัญลักษณ์ของการถัก Crochet นะคะทุกคน วันนี้ปุ๊กกี้ก็จะมาแบบช้าๆนะคะทุกคนคะ ก็คือใครที่เริ่มอยากจะหัดถักนะคะ ก็ถักได้แน่นอนค่ะ อันนี้นี่คือเรามาทำความรู้จักกับสัญลักษณ์ง่ายๆก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสัญลักษณ์ตัว X นะคะทุกคนคะ เวลาเราไปดูในช่องต่างๆนะคะ เขาก็จะมีสัญลักษณ์บอกเราจะได้ไม่ต้องงง แล้วก็ทำความเข้าใจแบบง่ายๆนะคะ ปุ๊กกี้ก็จะมาเริ่มต้นใหม่ ให้ทุกคนที่อยากถักจริงๆนะคะ สามารถถักตามได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซ่ง่ายๆ เราต้องใช้ Crochet เนี่ย เวลาเราถักเนี่ย เราก็ดึงมาปุ๊บ เราต้องดันให้เขาลงมาข้างล่างนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เกิดความแน่นเวลาเราดึงนะคะทุกคน มันก็จะได้โซ่ขนาดที่เท่ากันนะคะ แล้วเราก็จะทำการถักตัว X นะคะ วันนี้เอาแค่ตัว X ง่ายๆก่อน ให้ใครที่เริ่มต้นก็ไปซื้อ Crochet ซื้อไหมพรมมาถักตามได้เลยนะคะ ถักได้แน่นอนค่ะ สำหรับสัญลักษณ์ตัว X ก็คือเราจะมีด้ายด้านบนเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็น2เส้นนะคะทุกคน เวลาเราแทงลงไปในห่วงแล้วเราก็ดึงมาอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะเป็น2เส้นอยู่ด้านบน คืออะไรนะ คือสังเกตง่ายๆนะคะ เนี่ยลอดลงไปแล้วก็ควักไหมขึ้นมาก็จะมีไหม2เส้นอยู่ด้านบนแล้วก็รวบมาเลย อันนี้นี่คือสัญลักษณ์ X นะคะ เราก็จะถักแบบเนี้ย อันนี้คือเราจะถักช้าๆนะคะ ลอดเข้าไป ดึงขึ้นไหมขึ้นมาก็จะมี2ช่องแล้วก็รวบ2ช่องเข้าด้วยกันนะคะ ก็จะทำแบบช้าๆนะคะ เนี่ยเราก็ต้องดึงไหมพรมให้มันมาตรงกลาง Crochet นะคะ มันจะได้ไม่เกิดการแน่นนะคะ ก็ดึงเข้าไป ดึงแล้วก็รวบ2เส้นเข้าหากันนะคะ ก็พยายามค่อยๆทำไปแล้วถ้าเกิดเราถนัดเราก็ถึงมาถักเร็วๆนะคะ อันนี้นี่คือปุ๊กกี้ จะใช้ไหมเส้นใหญ่ๆเราจะได้มองเห็นชัดๆนะคะก็คือ Crochet เบอร์ใหญ่ๆนะคะแต่เราไม่จำเป็นนะคะแต่ว่านี่ เพื่อเป็นการที่จะให้ ทุกคนสามารถมองได้อย่างชัดเจนนะคะ เราก็ต้องทำอะไรที่มันใหญ่ๆเข้าไว้ เนี่ยนะคะลอดเข้าไป1เส้นแล้วก็ควัก ไหมขึ้นมาก็จะมี2เส้นอยู่ด้านบนอันนี้นี่ ก็เรียกว่าสัญลักษณ์ตัว X ค่ะ อันนี้คือปุ๊กกี้จะมาเริ่มต้น ง่ายๆให้กับใครที่อยากถักจริงๆนี่คือ ถักได้แน่นอนนะคะต้องค่อยๆถ้าถักยังไม่ได้นะคะก็แนะนำว่าดูค่ะดูบ่อยๆดูบ่อยๆทำได้แน่นอนค่ะเพราะว่าปุ๊กกี้เองก็ เริ่มแรกที่ชอบนี่คือก็ชอบดูค่ะ ดูแทบจะสิงเข้าไปในเส้นไหมพรมนะคะคือแบบ ชอบมากค่ะทุกคน อะไรที่เราชอบเนี่ยเราก็จะ มีความสุขในการที่จะได้ดู แล้วก็เราจะมีความสุขมากๆถ้าเราจะทำ สิ่งนั้นได้นะคะทุกคนวันนี้ก็มาแบบช้าๆเลย เพื่อให้ทุกคน ถักได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะปุ๊กกี้ก็จะมา แนะนำแค่การถักไหมพรมสัญลักษณ์ตัว X นะคะเดี๋ยวเราจะมา ทีละตัวนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปก็อย่าลืม ตัวต่อไปนะคะก็อย่าพลาดนะคะก็กด กระดิ่งติดตามแจ้งเตือนเอาไว้นะคะเราจะได้มาถักด้วยกัน แบบ เป็นชิ้นงานได้ที่มันใหญ่ขึ้นในอนาคตนะคะตอนนี้เราก็มาเริ่มต้น กันช้าๆนะคะ ก็ลองดูนะคะใครที่ชอบนะก็ลองดูไปซื้อได้กับเข็มมารอเลยนะคะเราจะมีการอัปเดตเรื่อยๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ง่ายๆเลยนะคะไปลองถัก เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย